สวัสดีครับคือ ของ <coughs> ทนายศักรินทร์ Family ครับ วันนี้วัน ทนายความนะครับไม่มีศาลครับ เพิ่งออกมาส่ง โนติสนะครับสักครู่แล้วก็กลับไปก็น่าจะไปทบทวน วิชาที่จะสอบนะครับนิติบัณฑิตใน ปลายเดือนมีนาที่จะถึงนี้นะครับ ยังมีหนังสือเป็นกองเป็นพนเพลินนี้ที่ยังไม่ได้อ่านไม่ทันเพราะว่า เพิ่งจะหายป่วยในโครงการใหม่นะที่หน้าเรียนบดินทร์เดชาครับ สวยนะครับ โครงการใหม่สวยมากครับ แอดเพิ่งจะหายป่วยนะครับก็ ไม่ได้อ่านหนังสือมา3 วันนะครับก็ดีขึ้นวันนี้ ก็ออกมาส่ง เอกสารแล้วก็ต่อไป ทำธุระนะครับ ย่าน ลาดพร้าวนะครับขับรถ มาช่วงโรงเรียนบดินทร์เดชาถึงมาถึงนี้คือ ให้ดูบรรยากาศ ทำไมไปจอดตรงนี้ จอด อนุญาต มาปวดมาก ไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงหน้าแมคโครบดินทร์หน้าเป็นอพาร์ตเมนต์ที่ใหญ่นะครับ ให้ดูวิวนะครับ ตอนเช้านะครับเช้าวันนี้มีฝนนะครับ เมื่อวานมีฝนริน วันนี้เป็นวัน พฤหัสนะครับพรุ่งนี้ก็ศุกร์แล้วนะครับคือ อยากจะไปซอยลาดพร้าว112นะครับตอนแรกว่าจะไป ซอย 4เนี่ยไปแล้วนะครับเปลี่ยนแปลง นี่เป็นสวนหย่อมครับข้างสวยงามนะครับ ตรงข้างหน้าโครงการลุมพินีสเปคอบดินทร์เดชารามคำแหงที่สวนหย่อม สวยงามนะครับ เป็นคลิปสั้นๆจากช่องทนายศักรินทร์ Family นะครับ แต่เมื่อเช้าที่ตื่นมาก็ประมาณ6 โมงเช้านะ มาดูข่าว ก็ เรียน กฎหมายวิธีพิจารณาความอาญาในเรื่องการปล่อยชั่วคราวนะครับ ท่านอาจารย์อนันต์ครับก็ได้บรรยาย ครอบคลุมเนื้อหานะครับและการจับหมายข่าวต่างๆถึงการปล่อยชั่วคราวนี้นะครับก็ได้ความรู้พอสมควร อย่างน้อยก็ เป็นสารตั้งต้นที่เราจะเอาไปใช้ในการ ทำงานด้านวิชาชีพทนายความครับ เพราะว่ากฎหมายก็มีการแก้ไข หลังๆก็มีปี ที่จำไม่ผิดปี51 52แก้ไขเรื่องการใช้ EM ครับอิเล็กทรอนิกส์การใช้พวกเครื่องพันธนาการที่กับเด็ก ก็มีเงื่อนไขว่าผู้ต้องหาจำเลยต้องยินยอมให้ใส่ด้วยนะ กำไร EM ที่เราเรียกกันนะครับ ยินยอมแล้วก็ถ้าเป็นเด็ก อายุ ต่ำกว่า18 ปีไม่เกิน18 ปี มันต้องมีเหตุด้วยที่จะใส่ได้ การมีพฤติการจะ หลบหนีหรือ เหตุอื่นใดนะครับมันต้องมีอะไรมาประกอบไม่ใช่ว่ายินยอมอย่างเดียว ก็ใช้ไม่ได้นะครับ อาจารย์สอนได้หลายเรื่องนะครับเรื่องหลักประกันต่างๆว่าหลักทรัพย์เป็นเงิน หลักทรัพย์อื่นๆพันธบัตรรัฐบาลหรือแม้แต่บุคคลใช้ตำแหน่งหลักประกัน เหตุที่จะ อุทธรณ์ ข้อดีที่ศาลไม่ให้ประกันไปชั่วคราวมีอะไรบ้างนะครับ มาถึงหน้าโรงเรียนสลามแล้วนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ